โอ้ยยังเว้ยเดี๋ยวเสร็จก่อนที่จูนี่เลยวะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC บอสโจ FC หลาอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
โอ้ยเป็นหน้าเปียกหมดเลย
บอสโจลัง นะครับ รับโล่ทองนะครับ
แมนเพราะว่ามาก้อนเอาเสร็จแล้วเมื่อกี้เอาไปเพื่อจะให้ลูกทีมได้ดูเป็นแรงบันดาลใจว่า นี่
เอาโล่ทองมาให้เบิ่ง
นี่คือโล่
ลุกไปเลยครับลุกไปเลย
แรกของวงการหมอลำ กับวงการว่าได้จะบาดเจ็บภาพในบ่ผิดเด้เพราะว่านี่คือหมอลำคณะแรกนะครับ ที่เป็นองค์กร ได้รับโล่1 ล้าน subscribe นะครับไอ้ที่หลานมั้ง
เฮ้ยโมเมน
พ่อเอกแม่หน่อยมั้ง
โมเมนเพิ่นส่งมาผิดเพิ่นจะเพิ่นส่งให้หลาบ่จักบ่
นะครับ โอ้ยของพระเอกวัฒนมากครับของพระเอกวัฒนมากเพราะพระเอก100,000กว่าผู้ติดตามนี่เนาะสองเท่าไหร่
230,000แล้ว
นั่นเห็นบ่เพราะว่าคือบางคนนะครับแล้วแต่ YouTube โล่มันส่งมาจากสหรัฐอเมริกานะครับนี่
หลาบ่แม่นเพิ่นส่งมาให้หลาบ่
แต่ก่อนแต่กี้นะครับนี่มีการประกวดหมอลำ ก็จะมีโล่พระราชทานโล่อะไรต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันไม่มีการประกวดหมอลำแต่ว่านี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับโซเชียลนะครับ เราจะพูดในมิติเฉพาะโซเชียลนะครับนี่ ถ้าพูดถึงโซเชียลครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปัจจุบันคนติดตาม 2,590,000 กว่าคนติดตามครับ แล้วก็ได้รับโล่1 ล้าน subscribe หรือ 1 ล้านคนติดตามครับนั่นคือโล่ทองครับ ถ้า 1 ล้านจะเป็น โล่ กระดาษนี้เลย เหมือนผมพูดในที่ ประชุมที่อบรม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีส่วน นะครับ ที่ เจริญเติบโตหรืออีหลามาหอดทุกมือนี้ได้ก็เพราะอุ๋งอิ๋งมายืนอยู่บนโซเชียล เหมือนอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยแพงมายืนอยู่ตำแหน่งที่ คน คือยืนมองมีแสงหลายครับ ก็คือ2 ล้าน นะครับถ้าไม่เห็นอุ๋งอิ๋งนี่ มาถึงทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับโซเชียลพลิกชีวิตเหมือนโซเชียลพลิกชีวิตสาวน้อยแพงเหมือนโซเชียลพลิกชีวิต หนุ่มโจ นะครับโซเชียลกับพลิกชีวิตอีหลากัน เพราะว่าคลิปแรกที่หนุ่มโจไปถ่ายกับแม่ แล้วก็มาลงมาลัยทุกวันนี้ก็มาจากทางด้านโซเชียลแฟนเพลงทางต่างประเทศพ่อพ่อแม่แม่ก็มาจากทางด้าน Facebook มาจากอะไรต่างๆนะครับ หรือการ เมืองในโลกโซเชียลเราหลายคนจากต่างประเทศโอนมาจากพ่อพ่อแม่แม่มาจากต่างประเทศนะครับนี่
แต่ว่าศูนย์วิว
นะครับ คือปฏิเสธไม่ได้นะครับ แล้วอีหลากะเก่งของนางนั่นคือพรสวรรค์และพรแสวงบวกกับ mindset และวิสัยทัศน์นะครับ
ยังคือไม่เสร็จ
ฮะ
ยังคือไม่เสร็จ
ชุดความคิด ชุดความคิด
มัน energy คือหูเนาะ
หลานได้ยินเว้าดูหลานก็เลยซึมซับ
โอ้
อื
ความคิดความอ่าน
สวยงาม
คือหลักความคิด
นะครับ
หลักความคิด
สมอง
คือจิตสำนึกอะล่ะของแต่ละคนมันบ่
บ่ได้ เป็นหมอกเป็นหมอกเป็นน้ำครับสวยงามไหมครับอีก
แต่ว่า
สุดยอดครับ
พี่แอนจี้
ต่อไปเป้าหมายนะครับก็คือ 10 ล้านผู้ติดตามก็จะได้โล่เพชรนะครับ โล่เพชรนะครับ ปกติ100,000 sub จะได้โล่เงิน 1 ล้าน subscribe จะได้โล่ทอง 10 ล้าน sub จะได้โล่เพชรนะครับ เสียรุ่นเป้าหมายต่อไปนะ
สาธุครับสบายเนี่ยชีวิตผมกะอยู่ภายใต้โล่อันนี้แหละ ครับ
พลิกชีวิตนี่กันปะ
กลุ่มก้อนของ FC ที่ติดตามอยู่นี่นะครับก็ได้ไม่ติดตามผมตอนนี้ก็ที่500,000แล้ว
แม่ใครไหมแม่คือแม่ใครไหม
เมนครับ
นี่ไหม
ถือว่าโล่ทองนี้พลิกชีวิตหลาย ๆ คนนะครับ ในองค์กรสาวน้อย
ครับ
นะครับ
บอตั้งแต่สาวน้อยทีมงานลำเพิ่นโชว์ทีมงานลำเพิ่น Official กัน JO1 กับ JO2 เหมือนกัน
เมนครับ
นะครับ
เป็นเสียงเงาแวบๆอยู่นี่ก็เห็นเพราะการใช้แน่เห็นอุ๋งอิ๋งแน่เห็นยังอยู่ในนี่แหละนะ
ถูกต้อง
ทุกคนในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอยู่ในนี่แหละ
ใช่ครับ
โอ้ยอีกภายใน1 ล้าน อันนี้ได้มาปีพศเท่าไหร่ครับ
คือย้อนได้เมื่อ
ประมาณจะปีที่แล้ว
คือปัจจุบัน โอ้ย้อนไป
เห็นเจ้าเฮ็ดคลิปโลล้าน sub มันจักปีแล้วเนี่ยผมเป็น 3 4 ปีแล้ว
ตอนมึงอยู่ใน YouTube ด้วยคนละประมาณนั้น
3-4 ปีที่แล้วแล้วได้ล้าน sub
ครับ แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนคือพลังนะครับ ศิลปินทุกๆคนแหละครับมากันเอ็ดคลิปเอ็ดคอนเทนต์ต่างๆ มานะครับจนมาฮอดมือนี้นะครับนี่แหละมาพุ่งขึ้นมาอีกมือนี้ประกอบกันไปเบิดนี่ครับสุดยอดมันยิ่งใหญ่มากนะครับ
พี่น้องกำลังเบิ่งอยู่นี่นี่เด้ตัวเลขนี่เด้พี่น้องก็อยู่ในนี่เลยเนี่ย
แน่น
แต่ละยอด subscribe ก็อยู่ในนี่
มาจากนี่แหละครับ ขอบคุณทุกพลังทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจเลยนะครับ โอ้ประทับใจหลายสุดยอดดีครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วกันครับ พอเอกเนาะเป้าหมายต่อไปแล้วพอนะ
ทองสิ
แมนแมน1 ล้าน subscribe เหลือแค่700,000กว่าเองเออแป๊บเดียว ลุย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 
แค่ปีหนึงก็ยัง200,000กว่าเนาะมันบอก
ปีหน้าก็ต้องเพิ่มอีก
ของพ่อเอกนี่1 เดือนแรกได้100,000เลยใช่ไหมเป็นบ่
ครับบรรยากาศที่
มีคนรู้ว่าช่องพ่อแม่มีผู้ใดติดตาม
บอสโจได้
ปล่อยที่เราตามคนแรกช่องพ่อแม่มี
โล่นะครับ โล่ครบ1 ล้าน subscribe มา
แม่นแล้ว ติดกัน ไอ้วีอยู่ของสะพาน
บ่ว่าจะเป็น
แล้วน้องโจกับเด็กโทรศัพท์อันนี้ยกโทรศัพท์มาเนี่ย
ไอ้หลายของอิงกับทีมงานเบิ่งครับ
sub แรกของช่องพ่อแม่หญิงนี่คือช่องเสือเสี่ยววัดโจย
แล้วก็พ่อเอกกับเบ้า
มาเลย
ไปเปิดใจไปแล้วเมื่อ
แม่นเดี๋ยวไปรักกดก่อน
เมื่อวานกำลัง
มาแล้วกดปั๊บมาเบิ่งเนี่ย
จากพูดไม่เก่ง
เปิดแล้ว
นะครับ ปัจจุบันก็ ถือว่ามาถึงทุกวันนี้โอ้ดีใจน้ำที่หลายดีใจน้ำพ่อเอกครับแม่หน่อยเนาะทำให้มีวันนี้สุดยอดมากนะครับ JO3 ผู้ใดอยากเรียนคอมเมนต์มาหน่อยครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยครับเขาทำได้
เราทำได้ครับ
นี่คือตัวอย่าง JO1 JO2
ตอนนี้ครับบอสตอนนี้ของผม
มาหาสัมผัสต่อเลยลูก
JO 1 เนาะก็ตอนนี้ยอดก็ 3,000 นะครับ ถ้าหากครบ 5,000 มาลัยเปิดวงให้อิหลา5,000 บาทครับ โอ้ย 5,000 คะแนน
5,000 คะแนน
เฮ้ยหาว่าบาทครับได้ก่อน
ตอนนี้ผม 3,000 ผู้ติดตาม ถ้าครบ 5,000 ผู้ติดตามมาไล่เปิดวง31นี่มาไล่ให้อีหลา5,000 คะแนนครับ
โอ้ไปแม่ไปแม่ผู้หญิงเอาแม่ลูกฝากช่องไหนช่องหยัง
ช่องพ่อสอหนุ่มทะเบียน JO1
ฝากช่องพ่อสอหนุ่มทะเบียน JO1 ใน
Official เป็นพ่อด้วยครับสอเออสอ
เฉย
สอสอหนุ่มทะเบียน
เปิดแม่เปิดหน้าช่องไปเลย
JO1
เนี่ยช่องเบิ่งเลย
ถือว่าเป็นหมื่น
ตอนนี้ 3,000 ครับ
ขอ5,000
ขอถึง 5,000 ก็ให้หามา
พันเด้อจ้า
เกินนั่นก็ได้ครับลูก
เกิน5,000ก็ได้จ้า
บอเพิ่นเมตตาอยู่ดอก
เมื่อนั้นพ่อฝากมาไล่ไปกับพ่อการพันคะแนนเมื่อกีฬาสีน่ะ
เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามาไล่เปิดวงเราวันนี้สงสารเด็กตาดำๆหน่อยนะจ๊ะ
เนี่ยอีหลาถือเลยให้อีหลาถือให้เลย ตอนนี้ 2,800 กว่าท่านนะครับสอหนุ่มทะเบียน
ขออีกจัก
ยอดมาก
ขอหลายๆก็ได้จ้ะ
หนึ่งไปเนาะ
เกิน5,000ไปลดลูกเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มาไล่ของอีหลาว่ามันหอดหลานเลย
ปวดจูน้ำเนี่ยนี่ปวดจู
อ่อนเป็นเพิ่นน่ะ
ปวดจูเนี่ย
เด้อจ้าเด้อคันได้อีหลีคันมาไล่หลานแตกหลาน
ผมไม่ได้จ่ายร้านที่มาแบ่งพ่อโจคนละเครื่องบอก
ขอให้พ่อแม่สิรวยรวยรวยเฮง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 
นี่
นี่แหละคำนี้
สาธุ
ขอบคุณลูกขอบคุณครับครับ
อาจารย์กบด้วยนะคะ
เนี่ยให้อีหลานี่
แล้วฝากช่องให้อาจารย์กบ JO2 ด้วยนะคะ
นี่
นะครับลาวยิงนะครับ ฝากช่องให้นะครับ
การ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทาง
อาจารย์มันเป็นอาจารย์
ผู้ นะครับนำใจกำลังใจนะครับที่จะ
เดี๋ยว
นะครับ
พอบอกจะข้อแตกนี่ผมมีผู้ใดออกมา
ติดตามนะครับฝากติดตามนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ
5,000 บาทลูก
วงหนึ่ง
อันนี้วง
ให้เวลาอีก
อันนี้เมื่อกี้นี่วงเปิดวง2 31ให้ครับ
โอ2นะจ๊ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ฝาก
ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม
ครับขอบคุณครับ
ไปพร้อมกัน
เจอกันคลิปหน้านะครับ
แม่จ้ะ
ครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ